สตาร์ทของชีวิตโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีเกมเกมหนึ่งในระดับอุดมศึกษา เขาจะใช้สำหรับนักศึกษาที่กำลังจะใกล้จบการเรียนการสอน เพื่อที่จะออกไปทำงานข้างนอก เขาได้ให้นักศึกษาทั้งหมดมายืนตรงจุดสตาร์ทที่ลู่วิ่งทุกคนเท่าๆกัน มีกติกาว่าถ้าเกิดว่าถามคำถามใดไป แล้วคำถามนั้นตรงกับนักศึกษาข้อไหนคนไหน ให้นักศึกษาเดินออกจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ออกมาหนึ่งก้าว คำถามแรกก็คือ ที่บ้านของใครพ่อแม่ไม่ทะเลาะกัน นักศึกษาบางคนก็ก้าวออกมาหนึ่งก้าว ที่บ้านใครพ่อแม่ไม่หย่าร้างกัน เขาก็ก้าวออกมาหนึ่งก้าว นักศึกษาคนไหนไม่ต้องทำงานเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงตัวเอง นักศึกษาบางคนก็ก้าวออกมา และกระทั่งที่บ้านเราเองไม่ต้องมีภาระเพื่อที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาอะไรที่บ้านเลย หรือแม้กระทั่งใครที่สามารถเรียนพิเศษได้โดยพ่อแม่ส่งเสีย และก็อีกมากมาย จนกระทั่งคำถามหมดไปเกือบ ยี่สิบ คำถาม จนกระทั่งมีนักเรียนบางคนเข้าใกล้เกือบถึงเส้นชัยแล้ว แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไม่ออกจากจุดสตาร์ทเลยก็มี นี่แหละครับ จุดสตาร์ทของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน หลายคนเราก็เชียร์เขา เราก็ผลักดันเขา เราก็สนับสนุนเขา แต่ทำไมเขาไม่ทำ เขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ เพราะว่าจุดสตาร์ทของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนั่นเอง เราไม่สามารถที่จะบังคับหรือกำหนดกฎเกณฑ์ใครได้หรอกครับ ถ้าเขาเองยังจะต้องแบกรับภาระ แบกรับปัญหา และจมอยู่กับเรื่องราวบางเรื่องในอดีต หรือเรื่องราวบางเรื่องที่ใครหยิบยื่นมาให้เขานั่นเอง เพราะฉะนั้นความสำเร็จของแต่ละบุคคลขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เขายืนอยู่ณจุดสตาร์ทตรงไหนของเกมชีวิตนั่นเอง ถ้าคุณอยู่ในจุดสตาร์ทที่ดีแล้ว คุณก็มีโอกาสที่จะเข้าเส้นชัยได้ง่ายและไวกว่าคนอื่นนั่นเอง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ